สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อหันกลับ โยชูวาบทที่ 8 ข้อ 21 ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันที่เราจะเรียนรู้เรื่องการหันกลับ พระเจ้าข้าเพื่อเราจะนำพระคัมภีร์ตอนนี้มาใช้ในชีวิตเราได้และอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ครับตอนแรกคิดว่าจะตั้งชื่ออย่าหันกลับนะ แต่ว่านี่เป็นพฤติกรรมที่เขาหันกลับนะครับเราดู2ครั้งเลยนะใน โยชูวาบทที่8ข้อ20แล้วก็ข้อ21นะครับ ข้อ21บอกอย่างนี้ครับว่าเมื่อโยชูวากับคนอิสราเอลทั้งหมดเห็นว่ากองซุ่มยึดเมืองได้แล้วและควันไฟที่ไหม้เมืองได้พุ่งขึ้นพวกเขาก็หันกลับ มาโจมตีชาวเมืองไอครับ จากนี้อยู่หันกลับนะเราดูข้อ20สิครับมีคำว่าหันกลับด้วย จำได้ไหมครับ เมื่อชาวเมืองไอเหลียวหลังมาดูเห็นควันไฟใช่ไหมครับเขาหมดแรงที่จะหนี เพราะว่าคนที่หนีไปทางถิ่นทุรกันดารก็หันกลับมาต่อสู้นะครับคนที่เหมือนทำว่าหนีอยู่ครับหันกลับมาต่อสู้ ดังนั้นวันนี้คำว่าหันกลับครับหมายความว่าถ้าคุณกำลังหนีอยู่ให้หันกลับมาหาพระเจ้า ถ้าคุณเป็นคนที่เคยรู้สึกหมดแรง วันนี้ให้หันกลับมาครับ เพื่อที่จะมารับกำลังจากพระเจ้าครับ แล้วก็วันนี้ถ้าคุณเคยวางงานเคยทิ้งงานเคย หมดแรงไปแล้วก็ งานที่พระเจ้ามอบหมายไว้ให้หันกลับมาครับ เพราะว่าคำนี้ไม่ได้ใช้กับ คนที่ ติดตามพระเจ้าอย่างดีเลิศอยู่นะ แต่กำลังใช้กับ คนที่เคยมีประสบการณ์ มันเป็นแบบนี้ครับผมชอบดูมอเตอร์ไซค์แข่ง เวลาเขาแข่งกันคุณสังเกตไหมก็จะเข้าเส้นชัยแล้วอะ เขาชอบหันกลับไปมองนะ แล้วก็บางทีทำให้เขาพลาดนะครับเสี้ยววินาทีหนึ่ง นะเพราะว่าเขาเองมาเร็วแล้วอะ แล้วจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วครับพวกนี้ชอบหันกลับไปมองนะครับ ดังนั้น ตรงนั้นน่ะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีครับโดยเฉพาะคนที่เข้าเส้นชัยแล้วยกล้อนะโชว์นะแล้วพอหันหลังหรือแบบพลาดนิดหน่อยอะล้ม แทนที่จะภูมิใจกลายเป็นอับอายเข้าไปนะครับนั้นวันนี้คำว่าหันกลับตรงนี้จึงใช้กับในพฤติกรรมที่ถ้าคุณพลาดมาครับหันกลับมาหาพระเจ้าครับแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่แล้วกำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วอย่าหันกลับไปมองนะ อย่าไปทำให้ จุดมุ่งหมายตัวเองไขว้เขวไปนะครับ แล้วโดยเฉพาะถ้าเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วอ่ะมันต้องมองไปข้างหน้าแล้วก็วิ่งเต็มที่ครับดังนั้นเราจึงเห็นภาพหันกลับในรูปแบบนึงนะแต่วันนี้ครับผมเห็นคำนี้2ครั้งครับ เราก็รู้ว่าเมื่อเรากำลังพ่ายแพ้อยู่เมื่อเรากำลังถอยหลังอยู่ครับ หันกลับมา แล้วลุยกันใหม่ เนาะ โดยเฉพาะในเหตุการณ์นี้ครับ ถ้า ถ้าจะหนุนใจโดยทั่วๆไปนะถ้าคุณเป็นคนที่ไหนก็ตามเหอะจะเป็นพวกเมืองไอหรือเป็นใครก็ตามถ้าคุณหันกลับมาแล้วฮึดมีกำลังไปครับคุณก็สามารถที่จะทำสำเร็จได้ ครับดังนั้น คุณได้รับอะไรนะครับ คุณได้รับคำนี้ในฐานะสิ่งไหนที่คุณเจออยู่ บางทีมันก็ ผมว่าผมเหมือนเหวี่ยงแหไปนะ ไม่รู้หรอกครับว่าสถานการณ์แต่ละคนเป็นยังไงแต่เมื่อพระวจนะพระเจ้าพูดกับเราอย่างนี้ครับวันนี้ครับ อยากเชิญชวนพี่น้อง หันกลับจากความบาปนะ มาหาพระเจ้า หันกลับจากชีวิตเก่าครับถ้าคุณยังไม่เคยรู้จักพระเจ้าหรือยังไม่เคยใช้โอกาสในการ มอบชีวิตให้กับพระเจ้าเลยวันนี้อยากจะชวนคุณหันกลับมาครับ แล้วก็นานแล้วนะผมไม่ได้เชิญชวนคนฟังที่จะเข้ามารู้จักพระเจ้าเลย ผมคิดว่านี่เป็นโอกาสดีนะครับ ถ้าใครอยากหันกลับจากบาปมาหาพระเจ้าเราอธิษฐานด้วยกัน ผมอยากจะนำคุณอธิษฐานนะครับ เราจะอธิษฐานนี้ครับว่า พูดกับพระเจ้าง่ายๆครับว่าข้าแต่พระเจ้า คุณจะปิดตาเปิดตาก็ได้นะอธิษฐานพูดกับพระเจ้าครับ ข้าแต่พระเจ้า ฉันอยากจะ รู้จักพระองค์ อยากจะกลับ จากความผิดจากบาป ที่ทำ และมาหาพระองค์ ได้ยินว่าพระองค์ ตายเพื่อเรา ฟื้น เพื่อเรา และเราเชื่ออย่างนั้น คุณเชื่ออย่างนั้น ผมเชื่ออย่างนั้น และเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน แค่นี้แหละครับคุณได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์แล้วและพระองค์จะเข้าไปในใจคุณเป็นพระเจ้าของคุณ นะครับถ้าคุณเป็นคนที่อธิษฐานอยู่บอกมานะเราอยากจะยินดีด้วยเราอยากจะแนะนำคุณนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสนี้ที่ได้คิดถึงเรื่องการหันกลับ และเราขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่เราได้ เชิญชวนได้พูดกับพี่น้องถึงเรื่องการกลับมาหาพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าทำงานในใจทุกคนที่ได้อธิษฐานต้อนรับพระองค์ และให้เขากับเราได้มีโอกาสเจอกันและรู้จักกันมากยิ่งขึ้นด้วยเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับมีอะไรคอมเมนต์มานะบอกมานะ เราพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ